แล้วข่าว
อันนี้พ่นไว้ก่อนครับ นี่ฝนครับไม่พ่นไม่ได้ครับเพราะงานลูกค้ามันจะนานแหละ ดู โอ้เสียงฟ้าร้องตลอดเลย เดี๋ยวมันจะนานใหญ่ครับ งานมือพ่นมือตัวเอง อันนี้รูปอะไรก็ไม่รู้แปลกๆ ฝั่งนี้ไล่ไปทีละช่องละช่องครับ คิดว่า ไอตัวไอในกล้องมันสีม่วงว่ะดุมอะ ม่วงสวยนะแต่ที่จริงเป็นสีน้ำเงินครับ ที่จริงเป็นสีน้ำเงิน
สายสีม่วง
แต่ถ่ายมาเป็นสีม่วงครับ ไปยัง
ใบนั้นไหน ใบขัดหัวนั่น
ไปกันหัวอะไรวะ
ได้แบบต้นหลาลูกหัวกลมใหญ่ ใบฝั่งโน้นอ่ะ
นี่ครับ อันนี้ กัดลายครับกัดลาย จุดจืดหนึ่ง กัดลาย ลายนี้ก็สวยดีนะ งานมือครับโอกาสที่จะเท่ากันเป๊ะน้อยมากครับ อาจจะมี เบี้ยวตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยครับมันต้องมีอยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่ว่า ตรงเป๊ะเท่ากันหมดทุกอันครับมันเป็นไปแทบไม่ได้เลยสำหรับงานมือนะครับ เพราะว่าเราหมุนแล้วก็ดูจากสายตาดูจากตัวเลขอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นของ CNC เขาเจาะมาอันนั้นเขาเป็นโปรแกรมครับเขาค่อนข้างเขาจะเท่ากันแบบเป๊ะๆเลย อย่างของผมทำนี่ก็มันก็จะ กะในสายตาดูจากตัวเลขครับได้นิดหน่อยครับไม่เป๊ะไม่เป๊ะ เดี๋ยวถอดออกมาให้ดูทีครับ นี่ครับ เห็นลายชัดไหม ลายประมาณนี้ครับ อาจจะมีนิดหน่อยครับที่บิดเบี้ยวไปนิดหน่อยครับประมาณนี้ครับเป็นงานมือ ดุมหลังมาต่อครับ ดุมหลังต่อ อันนี้ดุมหลังก็ ใกล้แล้ว อ้าวไอ้สัส อ้าว เขาบอกจาม ถ้าจะมีคนบ่นคิดถึงครับเวลาจามที่ไหนได้ครับกูเป็นหวัด นะ เดี๋ยวรุมหน้าครับ อันนี้เป็นดุมของ PCX ใช่ไหมมันจะหนามากเลยครับแล้วก็เนี่ยโคตรหนา ไม่ดุม PCX ดุมคิดครับแต่มาใส่ PCX กัน พอดีดอกกันมั้งเนี่ย ดอกเจาะเนี่ย
พอดีเลย
เนาะ อะไรแบงก์ก็แกง
เรา
เพาะตายเลย
แต่แกไม่เอาคลิปบอกอะ
อืม เหงื่อเช้าเลย
ขาดแล้ว ปึ๊ด แป๊กดอกหัก
แกแหละ
มาแล้วครับลายกำลังขึ้น อัน ดูไม่แน่มันมีพื้นที่ให้ทำเยอะครับเพราะมันหนาเราเลือกได้หลายลายครับแต่ข้อจำกัดของมันคือตรงนี้พื้นที่น้อยแต่อย่างดูมิโอพื้นที่ตรงนี้ไม่ใหญ่ ได้ถึงนี่เลย อันเนี้ยมันมีพื้นที่ตรงนี้แค่นี้เอง แต่ของมันหนา เขาทำมาหนาครับมันเลยมีพื้นที่ให้ เจาะได้หลายลายครับ จับเลย
ไม่ใช่งานพี่เลยนะ
ไอบอลแน่เลย อันนี้กลึงขอบแล้วครับแต่ไกลก็จะกลึงในครับ เม็ดมีดมีขายนะครับ เม็ดกลึงด้านกล่องละ300 บาทครับ1กล่องมี10 เม็ดครับ1เม็ดกลึงได้2แถบครับ1แถบกลึงได้หลายคู่อยู่ครับแล้วแต่การใช้งานของคนครับ เราใช้สมบุกสมบันหน่อยก็ได้ไม่เท่าไหร่ครับแต่ใช้แบบว่าทนุถนอมหน่อยก็ได้นานครับทนุถนอมยังไงครับเช่นการปอกโชคครับแล้วก็มีดที่เสียวปอกครับไม่ใช่เอามีดดีไปปอกครับ เวลาเก็บผิวค่อยใช้มีดดีครับ
น้ำเงิน หมดไม่หมด
น่าจะหมดนะถ้าเราเดี๋ยวหมด ท่านน่ะ
ไอ้คนต่อมันเท่อะเหี้ย
ผิวครับ พี่แบงค์ลองหมุนดูหน่อยดิ มันจะมีเศษติดหน่อยๆครับ
มีไหม
ไม่ไอเศษที่เรากลึงออกไปนะ
เส้นนั่นแหละ
เศษขี้ผง อยากก็เป้าออกทีหลังอะไรพี่ นี่ครับ อันนี้เสร็จแล้ว สนใจก็ถามก็ได้ครับอยากทำอะไรครับราคาไม่ถูกอย่างที่คิดครับ ไม่ถูกหรือไม่แพงวะไม่ถูกสิ เพราะว่าช่างเก่งไม่สวยแต่แพงครับ ไอ้นาหมีใครอยากใช้ทำคลิปอะไรครับเมนมาเดี๋ยวผมทำให้ครับ ถ้าว่างนะไม่ว่างก็จะทำครับเพื่อลูกค้าที่น่ารักทุกคน